แนวสัตว์สั่งแล้วปิ้งกันนะครับ ประกาศ เออ เปิดจอเลยนะฮะ เพื่อหลังถ่ายทำของพี่แล้วนะครับ ถ่ายทำ ต่อเกม ประกาศนะครับ นะครับ ดูสิครับเขากำลังแพ็กการ์ด อะไรหันมาทำไมไม่ได้ถ่ายอะไรอะไรเลย
อ้าวเอาดูเหรอ
ใช่ก็ดูเฉยๆ
ซื้อได้นะคะ ซื้อได้นะคะ ส่งทุกช่องทางค่ะ
อ้าว ก็สั่งอยู่เนี่ยทำเร็วๆ <laughs> หันมาทำไมแค่เล่นเกมเฉยๆ โอเคตอนนี้เขานี่คือเพื่อน ครับเดี๋ยวเขาดิบ โอ้โหดาวเป็นดาวติ๊กตอก นะครับ โอ้โห ไม่รู้ตอนนี้ ทำอะไรอยู่อะไรเนี่ยหันมาโซ่สองนิ้วด้วย เป็นไร มันรู้มีงูเห็นไหมครับ ลองซูมดูตรงนั้น จะมีงูอยู่
อ้าว ภาพหน้าจอดำอ่ะ
เอากับหน้าจอดำไปแล้วครับ ตรงนั้นนะครับเป็นงูอยู่ คนเป็นงูสีชมพูเลยเนี่ยเนี่ยน่ากลัวมาก ดูดิ เรา เราจะลองมองเข้าไปในตาเขา ทำโอ้โหไกลมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
นั่นซูมไง
อ้าวซูมทำไม
ซูมใส่หน้าพี่จัน
เอานิสัยไม่ดีอ่ะ ทุกคนไม่ต้องไปติดตามมันนะคะมาติดตามช่อง ลูกจันเองไงนะคะลูกจันเองไง
ดูสิมีกระต่ายง่อยๆด้วยนะ
กระต่ายไหน
เนี่ยกระต่ายตรงโต๊ะพี่จันอะ
อ๋อใช่ ฮะโต๊ะเหรอ
เออตรงโต๊ะพี่จันอะเต็มเลยนะสองตัวเลยอะ
กระต่ายน้องแจ๊คกระต่ายกระต่าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ย บางคลิปทำไม่ดีเลยอ่ะ
ทำอะไรกันเนี่ย
แค่การ์ดเนี่ยมองไม่เห็นกัน
แต่ยัง ว่าฉันจบคลิปแค่นี้ได้ไหม
ไม่ได้
แบบฉันจะหมด
ไม่ได้ แบตละกี่เปอร์เซ็นต์ฮะ
เหลือเจ็ด
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ไม่ช้าเลย
ชาร์จอยู่อะ <laughs> ลอเล่นลอเล่น
อยากได้สติกเกอร์เนาะแล้วก็เอานี้ อ่ะ
อะไรเอาอะไรให้ดูเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่จะไม่งั้นฉันจะซูมดูนะ ซูมขอซูมดูหน่อยอะไรเนี่ย ขอซูมดูหน่อยเด้อ ดูหน่อยขอซูมดูหน่อย
อุ๊ย อย่ามาซูมหน้าฉันก็พอ
โอ้ลูกทันซูมอันนี้พี่จัน
ซูมเลย
เสร็จหรือยังสามนาทีสี่นาทีแล้วเนี่ย
ยัง เป็นลูกค้าฉันต้องรอ
โอ
ปกติ้ใน TikTok ฉันทำคลิปสิบนาทีนะคะ แต่อันนี้หยุดไว้ก่อนนะคะ ใส่ไม่ได้อะ ปกติใช้ถุงใหญ่ พับนะซัน
โห นี่คือเบื้องหลังการอันนี้นะครับ ผมไม่คิดว่าเขาน่าจะทำสำเร็จในวันนี้ อย่าลืมรอ part สองก็ได้ part สองก็ สิกว่าสิกว่า
ทำซิกมาไม่ค่อยเป็นนะคะทำซิกมาไม่ค่อยเป็น
เขาซูมเข้าไปในปลั๊กพ่วง
เพื่อ
อยาก โอ้โห
อะไรแถมให้ดี เป็นการ์ดรวมร้านนี้ด้วยกัน
ซูมเข้าไปมันปลั๊กพ่วงไม่ค่อยได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวแถมอันนี้ให้นะ
ไม่ได้ นะครับปลั๊กดวงบานเราตรงนี้แหละ
หรือใครไม่อยากซื้อนะคะบอกคนมาได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้ซันเอานี้เนาะ
คอมเมนต์มาเลยนะครับ
คอมเมนต์มาเดี๋ยวพี่ทำให้
บอกที่อยู่ที่บ้านที่อยู่อาศัยด้วยนะคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
ใช่
ติดตามนะคะ หรือส่งข้อความมาก็ได้
ใช่ ส่งผ่านในคลิปนี้ และอย่าลืมแชร์วิดีโอไปให้เพื่อนของคุณ
จบหรือยังซัน จะหมดหรือยัง
เมื่อก่อนมีแค่เก้านาทีสามสิบวิ หกนาทีแล้ว
เหลือแค่สามนาทีเองต้องรีบแล้ว
ทำเสร็จหรือยัง
ขอใส่การ์ดลงไปก่อนนะคะ การ์ดแถมอ่ะ
ก็แถมเร็ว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 
ถ้าไม่พอมาเจาะ อี พี สองนะคะ
ใช่ทำให้พอเราจะต่อย
ซันถ้ายี่สิบห้านี่บอกว่าเราต่อ อี พี สองนะคะ ถ้าพี่ยังไม่เสร็จอะ ซันมันใส่ไม่ได้
ถ้าคลิปนี้ยอดวิวเยอะเราจะมาต่อ อี พี สอง
ซันขอตัดนิดนึงนะ
หรือว่า ถ้ายอดถ้าอันนี้คลิปนี้ไม่จบ ทำเก้านาทีสามสิบวิ จะต่อ อี พี สองนะครับ เท่านี้ กระโตนะครับท่านผู้ชม ขอชูเท้า
นี่นะคะ ลูกค้านะคะเราจะไม่ตัดนะคะเราแต่ว่าเราจะตัดให้น้องเรานะคะ แต่ลูกค้าเราจะหาถุงที่ใหญ่กว่านี้ให้นะคะ
ทำไมต้องตัด
นะ
ทำไมต้องตัด
แรงจะได้เยอะ นี่ใส่ได้แล้ว
เสร็จหรือยัง
ยัง
เจ็ดนาทีแล้วนะ
แค่เจ็ดนาทีไปเร่งรีบเพื่อ
เหลืออีกสองนาทีนะ โอเค จะหมดแล้ว วิจารณ์จะจะแปดนาทีแล้ว
แถมกระดาษสีเหลือง
วิจารณ์แปดนาทีแล้วนะ จะเก้านาทีแล้วนะ
เสร็จแน่นอนวันนี้
อืม วันนี้ ไม่รู้ว่าจะทำเสร็จหรือไม่
ปิดไม่ได้
เอาเอาเอาปิดไม่ได้ สวยแล้วไงปิดไม่ได้ ปิดเร็วๆ
กี่นาทีแล้วตอนนี้
จะเก้านาทีอยู่แล้วเนี่ย
หยุดคลิปก่อน ขออนุญาตหยุดคลิปนะคะ
หยุดคลิปไม่ได้ถ้าหยุดคลิปมันจะออกไปเลย
ฉันหยุด
หยุดไม่เป็น ขออนุญาต ไม่หยุดคลิป งานทำเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วนะคะทุกคน